สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะ กับบรรยากาศวันแห่งความรักค่ะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อช่วง 2 วันที่ผ่านมาก็ อีกหนึ่งบรรยากาศก็คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ วันมาฆบูชานั่นเอง ก็ได้มีโอกาสไปทำบุญนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็บำเพ็ญกุศลช่วงเย็นกับการเวียนเทียนด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่านำบุญแล้วก็ความรักมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็คาดว่าช่วงสายๆวันนี้นะคะ ก็จะคึกคักไปด้วยบรรยากาศของการจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันแห่งความรักกันนะคะ หลายๆที่ว่าการอำเภอทุกแห่งเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมมาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก็จะได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ของจังหวัดพิจิตรสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มาติดตามข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรกันค่ะ การคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 กุมภาพันธ์ บอกว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-5 องศาเซลเซียสค่ะกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้คลื่นลมมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า1 เมตรค่ะ คำเตือนสำหรับเกษตรกรนะคะ ระยะนี้มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า เกษตรกรควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรมาแล้ว ไม่ควรตากไว้กลางแจ้งข้ามคืน เพราะอาจเปียกชื้นเสียหายเนื่องจากหมอกและน้ำค้างได้ นอกจากนี้ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคราน้ำค้างในพืชไร่และพืชผักโรคราดำในมะม่วงนะคะสภาพอากาศที่แห้งเป็นเวลานานค่ะเกษตรกรควรระวังและป้องกันการเกิดอัคคีภัยและไฟป่าโดยการทำแนวกันไฟในโดยรอบพื้นที่การเกษตรของเรานะคะรวมถึงอาคารบ้านเรือนและโรงเก็บพืชผลทางด้านการเกษตรรวมทั้งหลีกเลี่ยงการจุดไฟหากมีความจำเป็นต้องจุดไฟควรดับให้สนิททุกครั้งหลังเลิกใช้งานซึ่งระยะต่อไปนะคะก็จะเป็นฤดูร้อนปริมาณและการกระจายของฝนมีน้อยเกษตรกรควรใช้น้ำอย่างประหยัดและวางแผนการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อจะได้มีน้ำใช้ทางด้านการเกษตรในช่วงฤดูแล้งกันนั่นเองค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะมาต่อกันที่ช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก็มารอพบคุณผู้ฟังกันอยู่แล้วไปรับฟังข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้กันค่ะ
ขอบคุณน้องมุกพัชริสิรินะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงคุยกันวันศุกร์ครับ กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้อยู่กับผมสุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้วันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ต้องขอบคุณสถานีวิทยุชุมชน เอากระจายข่าวเสียงตามสายทุกแห่งนะครับ ที่รับสัญญาณไปเผยแพร่ในพื้นที่ นะครับ แล้วก็รับเป็นเทปไปเผยแพร่ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีช่วงเวลาการ ที่เผยแพร่ไม่เหมือนกัน ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่นำข่าวสาร จากภาครัฐไปสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ทางโฆษกกระทรวงมหาดไทยครับ โดยนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ เลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ แล้วก็โฆษกกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็เปิดเผยนะครับ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ นางสาว แพทองธารชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรี แล้วก็นายอนุทินชาญวีรกุลครับ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ก็ได้ลงนามในคำสั่ง สำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็กระทรวงมหาดไทยที่ 478/2568 กับเรื่องการ ออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว ตามแบบป.12 นะเป็นการชั่วคราวนะครับ มีสาระสำคัญการห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ในทะเบียนออกใบอนุญาต พกพาอาวุธปืนเป็นระยะเวลา1ปีนะครับ นับจาก ประกาศ ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ในฐานะ ผู้รักษาการตามกฎหมายพรบอาวุธปืนครับก็ได้มีการ ลงนามในคำสั่งครบถ้วนนะครับแล้วก็คำสั่งได้รับการเผยแพร่ในราชกิจจา ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2018 ครับจากนั้นก็จะมีผลบังคับใช้ 1 ปี นับจากวันถัดจากก็คือวัน จากวันประกาศก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งการออกคำสั่งใบอนุญาตแบบป.12 สืบเนื่องมาจากว่าสถานการณ์ ปัญหาการใช้อาวุธปืนในปัจจุบันมีกลุ่มบุคคลจำนวนมากครับลักลอบพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็น รวมทั้งมีพฤติกรรมแสดงอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันสมควรต่อสาธารณะและสื่อออนไลน์นะครับสร้างความหวาดกลัวให้แก่พี่น้องประชาชน นอกจากนี้นะครับหลายกรณีที่การพกปืนโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย ก็เป็นต้นทุนของการกระทำความผิดทางอาญา ประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้รับอันตรายต่อชีวิตนะครับ ร่างกายทรัพย์สินนะครับ แล้วก็จิตใจอันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม จึงมีความจำเป็นต้องมีมาตรการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยสาธารณะ โดยการควบคุมไม่อนุญาตให้มีการพกพาอาวุธปืนเพื่อลด โอกาสความรุนแรงหรืออาชญากรรมต่างๆต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ขณะนี้ครับก็ในจังหวัดพิจิตรบ้านเราเนี่ยก็มี กิจกรรม ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้นะอยู่2กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็เรื่องของ การแข่งขันนะครับ จักรยาน ชิงแชมป์อาเซียน 2025 นะครับ ก็เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์แล้วนะฮะที่บึงสีไฟ ก็มี 28 ประเทศนะครับที่ร่วมชิงชัยนะครับเก็บคะแนน สู่การ แข่งขันโอลิมปิกต่อไปนะครับซึ่ง ในวันที่ 14 15 เนี่ยครับตั้งแต่เวลา 11 ถึง 18 นาฬิกา แล้วก็ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 11 ถึง 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่บริเวณ บึงสีไฟตรงนี้ก็จะมีการ ใช้เส้นทางโดยรอบที่เป็นจักรยานในการแข่งขันนะครับยังไงก็ ฝากพี่น้องชาวพิจิตรนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬา ทีมชาติไทยในการแข่งขัน จักรยานชิงแชมป์เอเชีย 2025 ด้วยกันนะครับก็อีกรายการหนึ่งก็เรื่องของ การที่ทาง วิทยาลัยชุมชนระดับประเทศเนี่ย ก็มีการจัดงานโอคาบุรีเกมนะครับโดยมีพิธีเปิดไปตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2018 แล้วนะครับที่สนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะครับ โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นประธานเปิดนะครับ นางสาวธนิยาในพินิจนะครับก็มีการกล่าวต้อนรับนักกีฬา นักศึกษาบุคลากรวิทยาลัยชุมชน ซึ่งมาทั้ง 22 จังหวัดทั้งภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับในการแข่งขันกีฬานักศึกษาแล้วก็บุคลากร สถาบันวิทยาลัยชุมชนระดับประเทศครั้งที่ 9 หรือ เรียกว่าโอคบุรีเกมนะซึ่งจังหวัดพิจิตรก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้ร่วมแข่งขันจำนวนกว่า 1,600 คนนะครับเข้ามาร่วมแข่งขันกีฬา ทั้งหมด 8 ชนิดกีฬาด้วยกันก็คือฟุตบอล ฟุตซอลวอลเลย์บอลแชร์บอลตะกร้อเปตองจักรยานแล้วก็กีฬาพื้นบ้านนะครับโดยจัดแข่งขันระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับซึ่ง ทั้ง2รายการนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดไม่ว่าเป็นที่พักโรงแรมอาหาร ของที่ระลึกต่างๆ ก็จะมีการจับจ่ายในพื้นที่ กันมากขึ้นนะครับรวมทั้งสินค้าโอท็อป ก็ฝากพี่น้องนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักกีฬาทั้งสองรายการกันนะครับ วันนี้ครับช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์หมดลงแล้วนะครับคงต้องมอบหน้าที่นี้ต่อกับน้องมุกพัชรินทร์สิริกันต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงของข่าวเด่นชลวันเมืองงามค่ะ เป็นบรรยากาศของวันมาฆบูชานะคะ เริ่มที่ช่วงเช้าค่ะ ทางด้านของนางสาวธนิยาในพินิจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้แต่งชุดขาวนะคะนำพุทธศาสนิกชนชาวพิจิตรร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์นะคะ ที่ศาลาสภาบริหารกิจการคณะสงฆ์วัดท่าหลวงพระอารามหลวง โดยมีพระราชสิทธิเวที ท่านเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนำคณะสงฆ์แล้วก็สามเณรนะคะ รวมถึงได้บำเพ็ญกุศลร่วมกันในช่วงเช้าด้วยนะคะ ส่วนในช่วงค่ำค่ะ ก็ มีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพระอารามหลวงด้วยนะคะ ซึ่ง เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ ทางศาสนาพุทธของเราค่ะ ก็คือวันมาฆบูชานะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์นะคะ มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมด ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก และพระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นเองค่ะนี่ก็เป็นความเป็นมานะคะโดยสังเขปของวันมาฆบูชานั่นเองค่ะอีกหนึ่งงานใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะในจังหวัดพิจิตรบ้านเราค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยนะคะเพื่อส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายแตงโมของเกษตรกรค่ะแน่นอนว่าเป็นงานอื่นไปไม่ได้นอกจากวันแตงโมโชว์กรงนกของอำเภอวังไซพูนนั่นเองค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของนายกิติพลเวชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดงานวันแตงโมโชว์กรงนกครั้งที่31ประจำปี 2568 ที่เวทีสนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังไซพูนค่ะโดยอำเภอวังไซพูนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะหลังเสร็จสิ้นจากการเก็บเกี่ยวข้าวเกษตรกรจะหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยซึ่งพืชที่ปลูกมากที่สุดก็จะเป็นแตงโมนะคะเพราะว่าใช้น้ำและต้นทุนการผลิตน้อย และเมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันจัดงานแตงโมโชว์กรงนกขึ้นมีรูปแบบการจัดงานโดยเน้นการบูรณาการทางภาคการเกษตรนะคะเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าภาคการเกษตรของอำเภอวังไซพูน โดยเฉพาะแตงโมเนี่ยแหละค่ะอีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ของอำเภอวังไซพูนด้วยนะคะโดยปีนี้ค่ะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะรวม 3 วัน 2 คืนสำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะก็ประกอบด้วยพิธีถวายพานดอกบัวเบื้องหน้ารูปหล่อหลวงปู่จันทาถาวโรเป็น เกจิชื่อดังนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาววังไซพูนเคารพนับถือค่ะส่วนไฮไลท์นะคะก็จะอยู่ที่การแข่งขันส้มตำลีลาจากตำบลต่างๆนะคะที่ออกลีลาท่าทางเรียกคะแนนจากคณะกรรมการกันอย่างล้นหลามเลยนะคะแล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะปกติเนี่ยถ้าพูดถึงส้มตำเราก็จะ เห็นเป็นเส้นมะละกอใช่ไหมคะแต่ว่าที่วังไซพูนค่ะมีการดัดแปลง create กันนะคะเอาในส่วนของเปลือกแตงโมที่เป็นชั้นรองจากเปลือกสีเขียวด้านนอกค่ะที่จะเป็นเปลือกแล้วก็เนื้อสีขาวๆก่อนถึงเนื้อสีแดงนะเอาอันนั้นนะมาทำส้มตำนะคะแต่ก็เสียดายไม่มีโอกาสได้ชิมแต่เห็นจากภาพนะคะก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะ เช่นเดียวกันกับการแข่งขันกินแตงโมที่สู้กันไม่ถอยนะคะท่ามกลางกองเชียร์ที่มาร่วมเชียร์ทีมของตนเองอย่างสนุกสนานเลยนะคะรวมถึงมีการเปิดร้านจำหน่ายแตงโมจากเกษตรกรในราคาต้นทุนด้วยรวมถึงอีกหนึ่งสิ่งที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือเครื่องจักสานกรงนกที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่วังไซพูนด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่มีความสนุกสนานแล้วก็ เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายแตงโมของเกษตรกรด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสนิดหนึ่งนะคะ เรื่องของการห้ามออกใบอนุญาตพกปืน 1 ปี เริ่ม 14 กุมภาพันธ์ เพื่อรักษาความสงบ ลดโอกาสการใช้ปืนก่อความรุนแรงเกิดความสูญเสียค่ะ ทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ 478/2568 เรื่องห้ามการออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวแบบป.12 เป็นการชั่วคราวนะคะ มีสาระสำคัญเป็นการห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่นายทะเบียนออกใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนเป็นเวลา1ปี นับแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายพรบอาวุธปืน ได้ลงนามในคำสั่งครบถ้วน และคำสั่งได้รับการเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ จากนั้นก็จะมีผลใช้บังคับเป็นเวลา1ปี นับแต่วันถัดจากวันประกาศก็คือวันนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วทางด้านของนางสาวไตรสุรีได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการออกคำสั่งห้ามออกใบอนุญาตแบบป.12 สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ปัญหาการใช้อาวุธปืนในปัจจุบันค่ะ ที่มีกลุ่มบุคคลจำนวนมากลักลอบพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นรวมทั้งมีพฤติกรรมแสดงอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันสมควร ทั้งต่อหน้าสาธารณะและสื่อออนไลน์ สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนนะคะ นอกจากนี้หลายกรณีที่การพกปืนโดยไม่มีเหตุอันสมควร ได้เป็นต้นเหตุของการกระทำความผิดทางอาญา ประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้รับอันตรายต่อชีวิต ร่างกายทรัพย์สินและจิตใจ อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมจึงมีความจำเป็นต้องมีมาตรการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยสาธารณะ โดยการควบคุมไม่ให้อนุญาตให้มีการพกปืน เพื่อลดโอกาสการเกิดความรุนแรงหรืออาชญากรรมต่างๆต่อไปนั่นเองค่ะ อย่างที่เราได้เห็นนะคะ ตามสื่อต่างๆนะคะ ก็ทุกวันนี้เป็นความรุนแรงโดยไม่จำเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะเป็นเรื่องของการป้องกันนะคะที่จะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงเงินหรือว่าดูดเงินจากระบบออกไปได้นะคะ เขามีข้อมูลนะคะสำหรับ 5 กลุ่มผู้ที่ได้รับการยกเว้นกรณีซิมและโมบายแบงกิ้งชื่อไม่ตรงกันที่สามารถใช้งานได้ตามปกติ นะคะ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่เบอร์มือถือที่จดทะเบียนในชื่อของหน่วยงานราชการเช่นสำนักงานอัยการสูงสุดหรือองค์กรที่ใช้โดยพนักงานหรือเจ้าหน้าที่จะได้รับการพิจารณาเป็นข้อยกเว้นและไม่จำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรการนี้นะคะกลุ่มที่2ค่ะลูกค้าที่มีความจำเป็นหรือข้อจำกัดเฉพาะเช่น ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์มือถือได้เนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมายหรือเอกสารสามารถยื่นคำขอยกเว้นพร้อมเอกสารประกอบแสดงเหตุผลต่อธนาคารได้ค่ะ 3. กลุ่มบุคคลในครอบครัวเช่นพ่อแม่บุตรพี่น้องปู่ย่าตายายคู่สมรสที่จดทะเบียนโดยจะต้องแสดงเอกสารความสัมพันธ์ต่อธนาคารได้แก่เอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการเช่นทะเบียนบ้านสูติบัตรทะเบียนสมรสเป็นต้นและเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เช่นใบกำกับภาษีใบเสร็จค่าโทรศัพท์นะคะกลุ่มที่4ค่ะนิติบุคคลได้แก่บริษัทเอกชนหรือนิติบุคคลตามกฎหมายกรณีที่ลงทะเบียนในนามนิติบุคคลและให้พนักงานในองค์กรใช้งานจะต้องมีเอกสารรับรองจากบริษัทที่มีข้อความระบุชื่อเบอร์โทรศัพท์และอนุญาตให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ผูกโมบายแบงกิ้งและ5นะคะกลุ่มที่5เป็นผู้ที่ต้องได้รับความดูแลตามกฎหมาย ได้แก่ผู้ไร้ความสามารถผู้เสมือนไร้ความสามารถและผู้พิการจะต้องนำเอกสารตามคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้อนุบาลหรือเอกสารตามคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้พิทักษ์ บัตรผู้พิการหรือเอกสารที่หน่วยงานราชการออกให้มายื่นแสดงต่อธนาคารนะคะหลายๆคนหลายๆเคสเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ที่เป็นเกี่ยวข้องกับนโยบายรัฐบาลนะคะเงิน 10,000 เนี่ยค่ะอาจจะต้องมีการกรอกข้อมูลที่หมายเลขโทรศัพท์จะต้องผูกกับโมบายแบงกิ้ง การยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง หลายๆเคสก็มีปัญหาที่ต้องเดินทางไป ทำธุรกรรมที่ธนาคารนะคะก็อาจจะ ส่งผล กระทบต่อเรื่องของการเดินทางหรือเวลาอะไรต่างๆนะคะซึ่ง5กลุ่มนะคะที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นนะคะซึ่งมาตรการนี้จะเริ่มตั้งแต่เริ่มมาแล้วนะคะตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ค่ะซึ่งประชาชนที่จะต้องดำเนินการติดต่อธนาคารจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านโมบายแบงกิ้งของธนาคารโดยตรงเท่านั้นจะไม่มีการแจ้งเตือนผ่านช่องทางอื่นที่ไม่ใช่โมบายแบงกิ้งนะคะหากยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปธนาคารยังไม่ต้องดำเนินการใดๆเพื่อป้องกันมิจฉาชีพหลอกลวง โดยการยกระดับมาตรการด้านโมบายแบงกิ้งเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับการทำงานร่วมกันของกระทรวงดีกสทช ปปง ภาคธนาคารและภาคโทรคมนาคม เพื่อยกระดับการป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมออนไลน์ของกลุ่มมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพื่อสกัดเส้นทางการใช้บัญชีม้า ในการหลอกลวงประชาชนนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลย ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลย ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันค่ะที่นี่ที่เดิม 7:30 น.ถึง 8:00 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ หนูถูกบังคับใช้แรงงานไม่ได้ค่าจ้างมาหลายเดือนแล้ว พี่ช่วยหนูได้ไหมคะ
ไม่ต้องกังวลนะคะ พวกเราศูนย์ดำรงธรรมกำลังไปช่วยแล้ว พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย มูลนิธิเวอร์ชัยฮูดฟาวเดชั่นในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และจังหวัดพิจิตร
พ่อพ่อผมว่าปลั๊กพ่วงอันเนี้ยเราควรทิ้งได้แล้วนะพ่อฝุ่นก็เกอะทั้งมีรอยร้าวไฟจะช็อตผมตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยพ่อ
เฮ้ยลูก มันยังใช้ได้มันต้องใช้ไปก่อน จะซื้อใหม่เลยมันก็เปลืองเงิน
โหจะไหวแล้วพ่อคุณครูบอกว่าช่วงเนี้ยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็อากาศชื้นมีข่าวไฟไหม้บ้านบ่อยมากให้ตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดีโดยเฉพาะปลั๊กพ่วงอ่ะพ่อ
บ้านเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นมั้งลูก
อย่าชะล่าใจค่ะ ทุกบ้านควรให้ความสำคัญกับการตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน โดยเฉพาะการใช้ปลั๊กพ่วง ควรเลือกซื้อปลั๊กพ่วงที่มีมาตรฐานมอก.เลือกปลั๊กพ่วงที่มีฟิวส์และอุปกรณ์ป้องกันไฟกระชาก และต้องพึงรู้เสมอว่าปลั๊กพ่วงไม่ใช่ปลั๊กหลัก เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ไฟชั่วคราวเท่านั้น ห้ามนำไปยึดติดกับผนัง ฝ้า เพดาน และห้ามใช้ปลั๊กพ่วงที่ชำรุดแม้เพียงจุดใดจุดหนึ่ง เพราะนอกจากจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด ยังเป็นสาเหตุให้เกิดอัคคีภัยด้วย ที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการเสียบเต้ารับจนเต็มทุกช่อง เพราะอาจทำให้กระแสไฟฟ้าเกินกำหนด จนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้
อัคคีภัยภัยใกล้ตัวที่ป้องกันได้
อัคคีภัยภัยใกล้ตัวที่ป้องกันได้
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร การล่อลวง บังคับ ขู่เข็น กักขังผู้หญิงหรือเด็ก เพื่อการค้าประเวณี ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือเป็นขอทาน ล้วนเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย มูลนิธิเวิลด์ไชลด์ฮูดฟาวเดชั่น ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และจังหวัดพิจิตร